เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยรวย แถมโสดสนิทสำหรับเบลล่า ราณี ที่ช่วงนี้ดูเธอนั้นจะแฮปปี้และสดใสขึ้นเป็นพิเศษ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา สาวเบลล่าได้ไปออกงานเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของแบรนด์บาทา งานนี้เธอได้ถูกพี่ๆสื่อรุมสัมภาษณ์พร้อมทั้งถามถึงเรื่องสถานะหัวใจในตอนนี้ ซึ่งสาวเบลล่าได้เผยว่าตอนนี้ชินกับการเป็นสาวโสดและโอเคมาก เราต้องอยู่ได้สบายใจ จะทำอะไรก็ได้ จะนอนกี่โมงก็ได้ แต่ก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามบ้างว่า เอายังไง เขาที่เข้ามาจีบถามมาอีกแล้วนะ ซึ่งเบลล่าได้บอกเพื่อนไปว่า ขนาดเรายังไม่ได้เจอกันเลย นับประสาอะไรกับใคร ตอนนี้ก็เลยรอก่อน แต่เพื่อนก็ไม่ได้เร่งรัดเรา เพราะเห็นว่าเราดูโอเคด้วย มีความสุขด้วย ก็ไม่อยากให้เราเครียดหรือกังวลกับเรื่องอื่น เอาเป็นว่าหนุ่มที่ตามตื้อตามจีบนี้จะเป็นใคร จะอยู่นอกหรือในวงการ คงต้องรอลุ้นกันจ้า แต่แฟนคลับก็อยากจะเห็นแม่นายมีรักครั้งใหม่แล้วนะ